ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ นักเตะไทยที่หน้าตาหล่อลากดินสาวเห็นแล้วอยากกินทั้งตัว อาจมีภาพหนุ่มหล่อที่ดูแล้วอกอีแป้นจะแตกกระผมขอวอนอย่าพาคลิปนี้เข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์มันเปียก หากดูแล้วชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่ สิบ พี่อ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชติยอดกัปตันทีม บี อี ซี ถึงแม้ตอนนี้พี่จะอายุ สามสิบหก ปีเข้าไปแล้ว แต่ความหล่อของน้าแกยังแผ่อยู่ตามผิวหนังทุกอนูบวกความคมเข้มเต็มกำลังของน้าแกก็ไม่เคยลดลงเลยสักนิด สาวๆหลายคนนี่เห็นต้องกระดิกนิ้วไวๆให้กับตัวเองกันเลยฮะ อันดับที่ เก้า ตั้มธนบูรณ์เกษารัตน์ผู้ได้รับฉายาบุสเก็ตเมืองไทยนักเตะฝีเท้าดีของไอ้มังกรไฟ บี อี ซี เทโรมาด้วยความนิ่งและรูปร่างสูงใหญ่ประกอบกับลุคที่ดูโคตร smart สาวๆที่ไหนก็อยากให้พี่แกเสียบชาร์จแบตให้บวกด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมกระเทียมทอดสาวไหนก็คงอยากได้แกไปกอดครอบครองเป็นแน่แท้ อันดับที่ แปด ทริสตองโดแบ็คขวาของ บี อี ซี เทโรพ่อหนุ่มลูกควบลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในศึกซีเกมที่ผ่านมาเรียกได้ว่าตอนศึกซีเกมที่ผ่านมานั้นได้สร้างกระแสฮือฮาให้กับโลกโซเชียลโดยชาวเน็ตโดยเฉพาะสาวๆได้แห่กันตั้งแฮชแท็กหล่อดีมีประโยชน์ต้องทริสตองโดเพราะว่านอกจากหล่อแล้วพี่โดยังโคตรเก่งในสนามอีกด้วย อันดับที่ เจ็ด แบ็กอาทิตย์ดาวสว่างกองหลังดาวรุ่งของเมืองทองยูไนเต็ดสาวๆต้องเสร็จมาหลายคนพี่แกคนนี้มีดีทั้งเรื่องฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมและหน้าตาอันน่ารักสดใสที่ชวนให้สาวๆกรี๊ดสลบแปดตลบได้ง่ายๆทั้งนี้พี่แกไม่ได้เตะบอลอย่างเดียวเพราะเจ้าพี่แบ็กเคยถ่ายแบบและเดินแบบบนแคทวอล์กโชว์รัศมีความหล่อพ่อรวยอวดชาวไทยกันมาแล้วอีกต่างหาก อันดับที่ หก ตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูร่างใหญ่ของเมืองทองยูไนเต็ดและยังเป็นกัปตันทีมชาติไทยอีกด้วยถึงแม้พี่ตองจะไม่ใช่นักเตะที่หล่อเหลามากมายแต่ถ้าให้เขาได้แก้ผ้าขึ้นมาสาวๆอาจตาไม่ยอมกลับบ้านเพราะตาค้างตกตะลึงในความใหญ่ยักษ์ของพี่แกเลยทีเดียว นี่ผมกำลังพูดถึงซิกแพคนะครับ อันดับที่ ห้า ตั้งสารัชอยู่เย็นกองกลางของเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งฝีตีนของพี่ตังมันดังและดีอยู่แล้วส่วนฝีบนหน้าของพี่แกนั้นหามีไม่เพราะใบหน้าของพี่ตังเป็นคนหน้าหล่อเหลาแนวตีลากดินกินง่ายตามสเปคของสาวไทยทั้งหลายเลยแหละครับนี่ถ้าพี่ตังไปเที่ยวผับโดนสาวๆจับไม่ให้กลับบ้านเป็นแน่ อันดับที่ สี่ เจชนาทิพย์สงกระสินกองกลางของ บี อี ซี เทโรผู้มีฉายาว่า MESSI แห่งเมืองไทยถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะเป็นคนที่ตัวเล็กๆไม่ใช่สเปคสาวๆเมืองไทยแต่ด้วยฝีตีนของน้องเจที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธอิทธิฤทธิ์ของฝีเท้าบวกกับความที่เป็นหนุ่มตัวเล็กเคี้ยวง่ายถ่ายคล่องหน้าตาจิ้มลิ้มหล่อใสๆที่น่าจะถูกใจสาวๆได้ไม่มากก็น้อย อันดับที่สามต้นนรบดินทร์วีรวัฒน์โนดมกองหลังดาวรุ่งที่เพิ่งพกความหล่อย้ายไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพี่แกยังเป็นแค่หนุ่มวัยละอ่อนอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีสาวๆนี่ตามหลงไหลกันเป็นล้านเพราะแพ้ต่อความหล่อใสไร้สิวที่หน้าตาแกแจ่มและฝีเท้าก็ไม่แพ้รุ่นพี่เลยแม้แต่น้อยและล่าสุดน้องต้นกับเพิ่งไปถ่ายแบบโชว์ซิกแพคอันสวยงามที่สาวๆเห็นแล้วต้องน้ำเดินกันไปตามๆกันเลยทีเดียว อันดับที่สองมิก้าชูนวลศรีพ่อหนุ่มครึ่งควบลูกไทยเวลกองหลังของแบงคอกยูไนเต็ดพ่อหนุ่มคนนี้มาด้วยความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนสาวเห็นแล้วต้องกัดฟันบวกกับพี่ก้าแกมาพร้อมหน้าตาดีดีคมเข้มสไตล์ยุโรปพ่วงกับหุ่นล่ำสุด firm แบบซิกแพคนี่มาเป็นลูกๆประหนึ่งนายแบบฝรั่งมาพร้อมกับการพูดไทยที่ติดสไตล์ภาคใต้นิดๆทำให้โดนใจสาวไทยไม่ใช่น้อยเลยอันดับที่หนึ่งชาริล ชัปปุยลูกครึ่งไทยสวิตนาทีนี้คงไม่มีใครแย่งอันดับหนึ่งของพี่แกไปได้แน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นไปนานเพราะบาดเจ็บแต่ด้วยผลงานที่ผ่านมาประกอบกับใบหน้าอันโคตรจะหล่อนะเหมือนก่อนเกิดแม่งเปิด Photoshop ปรับแต่งได้และไม่ใช่แค่หน้าตาแต่มาพร้อมกับหุ่นที่แบบว่ามีซิกแพคพอให้สยวนสยิวกิ้วนิดๆซึ่งพอหนุ่มชัปปุยคนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นนักเตะไทยที่มีเมียเยอะที่สุดในประเทศก็ว่าได้เพราะผู้หญิงไทยนับล้านขึ้น status ใน เฟซบุ๊กว่ามีชัปปุยเป็นผัว และนี่คือขอบสนาม Top สิบ ขาดตกขวัญใจของใครไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพจขอบสนามของแท้ต้องล้านไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจากที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนาม Top สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้ทุกวันเลย